โย่สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกม
君のパートナーってどのポケモンだっけ？
Pokken Tournament นะครับ บนเครื่องเกม WiiU นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นตัวละครที่ผมชนะบ่อยก็คือ ลิซาดอนนั่นเองนะครับ
今回のサポートセット。
ก็มันพาผมขึ้น บี สอง อ่ะ มันก็เก่งแหละ อ่ามา มาเจอกับโนไม้เช่นเคยนะครับ ก็มาดูกันครับว่าโนไม้เล่นตัวอะไรนะครับ เอาละเจอกับ ปิกาจูอีกแล้วเหรอ เฮ้ย นี่เราเจอปิกาจูมาสามรอบแล้วนะ ปิกาจูบ่อยมาก ใครเคยเห็นผมลงรูปในเพจปะ จะมีรูปหนึ่งคือผมไปลง rank match เว้ย แล้วทีเนี้ย ผมก็เล่นลิซาดอน ลงปุ๊บแล้วก็ไปเจอโนไม้ครับ โนไม้เล่นปิกาจูครับ เชื่อไหมว่าผมแพ้อะผมแพ้ใน rank match ของเขานะ ผมลบ ลบเจ็ดสิบห้ามั้ง ส่วนเขาบวกยี่สิบห้า
緊張しないで、楽しんでいこう。
อ่ะ มา มาดูกันครับว่าผมจะแก้มือกับตอนที่เล่น rank match ได้หรือเปล่านะครับ มาเริ่มกันนะครับ รอบแรกครับ ยิงลูกไฟครับ เออยิงไปทีเตะมากันได้ นี่ตีบุตรไปโอ้โห ไม่โดนครับ ยังไงยังไง โอ้โห เขาพุ่งเข้ามาเลยครับ Thunder Shock
危ないと思ったら ブロック攻撃だよ。
Thunderbolt มากันได้ อือหือ Electro Web ไม่กระโดดเว้ย อะไร อือหือ มันไม่กันให้เว้ยอะยังไงยังไงยังไง อะไร นี่ อุ้ย Fire Punch ไม่โดนครับ Air Slash ไปโดนอยู่ Fire Punch แล้วก็ Flare Blitz เข้าไป อ่า ทะลุเข้าไปใกล้ๆ งัดขึ้น เตะลงไป
サポートを呼べるよ。
ตื่นขึ้นมากวาดล่างด้วยหางครับอ่า Fire Punch แล้วก็ cancel ครับบินก่อน อุ้ยอุ้ย Thunderbolt มา อืมยิงโอ้ชนกับ Electro Web ครับ ยิงเข้าไปลูกไฟ โอ้โห ติด Electro Wave ครับ
エネルギーが発生してるよ。
มันทำไมมันใหญ่จังเลยวะเนี่ย Thunder ครับ หลบนะ อีบุยครับ เพิ่มเลือดเพิ่มแรงโจมตีครับ ยังไง อ่า จังหวะนี้เลย นี่ Flamethrower เข้าไป ยังไงต่อปิกาจูครับ ใช้ ซี จี Burst ครับ นี่ Flamethrower โอ้ เสียท่าไม่ตายไปแล้วครับ เตะลงไป ยังไง Volt Tackle เนาะนี่แน่งัดขึ้น เตะลงไป กวาดล่าง โอ้โห โดน Volt Tackle อีกทีนะครับ Thunderbolt มากันได้ ไม่โดนครับ ยิงลูกไฟไป อืมยิงลูกไฟชนกับไฟฟ้าครับ เคาน์เตอร์ เออ ได้อยู่ครับ มันสูงมากครับ เคาน์เตอร์ของลิซดอนเฟีย Flamethrower ครับ กระโดด Flare Blitz อืมแล้วก็ Fire Punch cancel แล้วก็ Flare Blitz เข้าไปตรงๆครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ อืม ถ้า Flare Blitz ของลิซดอนเนี่ยจะเสียเลือดนะครับ เหมือนกับของบาชาโม โอเคครับ มาต่อที่รอบที่สองครับ
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
ยิงลูกไฟไปอ่ะนี่ยิงลูกไฟทิ้งโอ้โห โดนเตะลงมาครับ
ちょっと危険だけど。
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อืมอุ้ยเจอ anti-air ครับ นึกว่าเขาจะ cancel ไม่ใช่ครับ โอ้ uppercut ขึ้นรัวๆครับโอ้แต่ขึ้นไม่โดน anti-air ขึ้นมาโอ้จะเตะยังไม่ได้โดน Volt Tackle เข้ามา
まだまだいけるよ。
ยังไงยังไง เอ้ย อุ้ย เกือบโดนละ อืม cancel อืมโอ้ย เกือบโดนอีกแล้ว
エネルギー
ถ้ามันออกไวมากของปิกาจูเนี่ย
ゲージが入るよ。
เมื่อกี้พุ่งเข้าไปครับ เขาใช้แล้วก็ ซี จี Burst ครับ ยังไง โอ้โดน uppercut ขึ้นครับ แล้วก็ Sand Attack แล้วตามด้วย Iron Tail ครับ โอ้ ปิกาจูนี่ดูแล้วไวมากครับเนี่ยจับตัวไม่ทันอ้าวเสียท่าไม่ตายอีกแล้วปิกาจูแล้วก็ใช้ Series Break ครับไม่ได้ อะไร Thunder โอ้ ผมนึกว่าเขาจะ cancel Thunder ครับอืมเขาไม่ปล่อยครับเขาตีปุติเข้ามาครับงัดขึ้น anti-air เตะลงไปยันอะไรจะนัสโซอะไรใช้อีวุยครับเพิ่มเลือดเพิ่มมาโจมตีครับเคาน์เตอร์อืมข้างหลัง Iron Tail อะไรจับครับเออโยนขึ้น Flamethrower ครับเออลดไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบได้เลย มีแหลกๆนิดนึงยิงลูกไฟไปยังไงต่อเคาน์เตอร์โอ้โห เขาก็โดดไปด้านหลังครับเราเคาน์เตอร์หมดแล้วก็เตะลงมาครับ โอ้หนึ่งเท่าแล้วตอนนี้ มา มาต่อที่รอบ final round ครับของรอบแรกครับ ยังไงต่อยิงลูกไฟไปเหมือนเดิมอ่าค่อยๆลอยนี่แหละยิงเข้าไปอืมแต่เก็บไอ้ ซี จี ซี จี point เนี่ยอืมยิงลูกไฟว่า Flamethrower ตีปกติโอ้โห เขา เขาก็โดดเตะครับมันจะมีเอาโอ้โหแล้วก็จับนัสเซิลต่อครับอืมแล้วก็ Thunderbolt ต่อ Electro Web มาไม่โดนเอออะไรเออเก๊กก่อนโอ๊ยโอ๊ยชิบหาย ไม่น่าเก๊กนะนี่จะลงมาอะไรอืมใส่ attack มาครับแล้วก็ Iron Tail ต่อครับผมนึกว่าเขาจะไม่กดต่อโอ้โหเขาวิ่งมาจับเลยครับตรงๆเลยไม่นึกว่าจะจับไฟพันเข้าไปครับอืมไม่ทันออกครับเขา ซี จี Burst ก่อน ยันลงไปอืมติด Thunderbolt ครับ ยังไงยังไงอ่าอ่าอ่าอุ้ยเกือบแล้วลงมาก่อนอ้าว Volt Shock Fist มาเออไม่ได้ใช้อยู่ดี uppercut อะไรอืมเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเอ้ยยัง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 เดี๋ยวก่อนยันลงไปกวาดล่าง Seismic Toss ครับ เออ ทุ่มลงไปยันลงมาแล้วก็ใช้อีวุยก็เพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีครับกระโดด Flare Blitz เข้าไปตรงๆเหลือสิบสาม Fire Punch cancel แล้วก็ Flare Blitz เข้าไปโอ้โห โดน uppercut ขึ้นครับ จริงๆที่คิดผมคิดว่าเขาจะจับนะเพราะว่าตอนช่วง Flare Blitz ลงมาอย่างเงี้ยมันจะถอยหลังไงแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีระยะห่าง ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะ uppercut ขึ้นนะเนี่ย โอ้เสียดายมาก เฮ้ยแต่สูสีมากสูสีสูสี อ่ะมาต่อที่รอบที่สองครับ ผมว่าปิกาจูโนมานี่เก่งนะไม่ใช่ไม่เก่ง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 มาก คือแบบมันเร็วมากแล้วก็ มันกดดันด้วยการแปลง ซี จี Bird ด้วยนะ แบบ เขาจะมีท่าไม่ตายฟรีๆแล้วก็ ไม่โดนไม่ไม่โดนท่าปุ่มวายแล้วไม่มันจะไม่ติดชะงักอ่ะ อ่ะ มาตอนที่รอบที่สองครับ เราก็จะใช้เกโคกาชิระก่อนนะครับคิดว่าน่าจะมีประโยชน์อยู่ในรอบแรกๆเพราะมัน cooldown ไวมากอ่ามาต่อที่รอบที่สองครับเริ่มกันเลยยิงลูกไฟครับอะไรอืมโอ้ยหลบได้เนี่ยเคาน์เตอร์โอ้โหปิกาจูครับเคาน์เตอร์นานมากครับแตกมาเลยครับเคาน์เตอร์มากันได้ uppercut ขึ้นไปนี่ไฟแพงเข้าไป air slash ต่อยทีนึงแล้วก็ Seismic Toss ครับตาม step เป็น combo หมุนทุ่มลงไปยันลงมา ถอยก่อนถอยก่อน อืมจะ slash ไม่ได้ครับ อะไรเคาน์เตอร์อะไรกันเห็นเห็นเห็น Flamethrower เข้าไปโอ้กันได้เหมือนกันเหรอเนี่ย ยังไงยังไงยังไงตีเนี่ยตีด้วยหางแล้วก็ slash ครับแล้วก็ตามด้วยนี่ anti-air มายังไงต่อ Flamethrower เข้าไปเตะออกมาไม่ถึงครับตีปกติครับอืมมงเข้าไปเหลือหกสิบเอ็ดจับครับ Seismic Toss ครับเรียบร้อยครับ อืมโอ้โหเลือดเหลือเต็มเปี่ยมนะครับห้าร้อยกว่า หนึ่งศูนย์แล้ว
次もこの調子でいっちゃおう。
อ่าเกโกกาชิระนี่แหละน่าจะช่วยได้เมื่อกี้อีวีมัน มันก็แค่เพิ่มเลือดนะ
楽しむことが大事だ。
แต่ลองดูครับเทโกกาชิระยิงดูครับเผื่อเขาจะชอบกระโดดนะฮะยิง Flamethrower เข้าไปอือโดน Electroweb ครับแลกกับลูกไฟไป ก็คุ้มไหมไม่รู้เหมือนกัน ยิงเข้าไปครับยังไงต่ออ้าวเอาอะไรนี่ Flamethrower เข้าไปอะไรจะเตี้ยนี่ส่วนเขาโอ้ยชนกันครับ Flamethrower เข้าไปแล้วก็เขาแต่โอ้โหโดนจับครับ อืมเดาทางถูกนะปิกาจูปิกาจูไปทางซีจีเบิร์ครับอืมกำลังจะ Fire Punch ครับ Fire Punch cancel ก่อน Air Slash เข้าไปโอเวอร์ช็อคฟิมาครับโอ้โหโดนเข้าไปเต็มๆครับอืมไม่รอดครับ โดนแบบเพียวๆด้วยนะ อืมสงสัยผมคงต้องแปลงบ้างแล้วล่ะ อีกเกมนึงก็ชนะละอุ้ยไปครับ Mega ลิซอนเอ็กครับมา Flamethrower ตีตีเข้าไปชาร์จตีอืมไม่ปล่อยการแล้วไม่ไม่ปล่อยการเหรออืมการแตกเข้าไปครับจับครับ Seismic Toss อ้าว หมุน ทุ่มลงไปแล้วตามด้วยท่าไม่ตายครับ Searing Blaze ครับเออเป็น combo เออชาร์จ แล้วก็ยิง อืมลากเข้าไปครับ ลดเยอะไหมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็น combo นะครับมันจะ damage น้อยลดลงเรื่อยๆ ใช้เกโกกาชิระยิงน้ำครับส่วนปิกาจูครับใช้เคซิเลียครับเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกจครับจับครับจับไม่ได้โอ้โหเกโกกาชิระแม่งขวางทาง Flamethrower ดักข้างบนเลยครับเออเต็มเต็มชาร์จเตะดันลงไปโอ้โหติด Volt Tackle ครับอะไรเคาน์เตอร์โอ้โหกด Fire Punch ไม่ทันครับแล้วก็ uppercut ขึ้น เปลี่ยน phase พอดีอ้าวเวรกรรมละชิบหายแล้วเขาไปที่จิเบอร์อีกแล้วรอบที่สองครับ อะไรยันลงไปอ่ะยังไงต่อยังไงต่อจับครับ Seismic Toss จะไปไหนไม่ ทุ่มลงไปครับเรียบร้อยครับสองศูนย์ อืมเกมนี้นะครับก็เป็นของนิสดอนครับหนึ่งเท่าแล้ว ถ้าเกิดเราเล่นกันแบบเป็น rank นะผมแพ้แล้วล่ะแพ้ตั้งแต่รอบแรกแล้วเพราะว่ามัน rank ปุ๊บเจอครั้งเดียวก็จบเลย แต่ถ้าเกิดโนไม้เจอผมใน rank อย่างเงี้ยแล้วเขาเจอผมใช่ไหมแล้วเกิดเขาแพ้เนี่ยเขาก็จะเสียร้อยห้าสิบ ผมก็น่าจะได้บวกประมาณสักห้าสิบก็ไม่เจ็ดสิบห้านะเอ้ยเจ็ดสิบห้าก็ไม่หนึ่งร้อยนะ รอบนี้นะครับก็จะเป็นรอบตัดสินนะครับก็ ผมเล่นลิซอนเป็น main แล้วตอนนี้แบบไปลง rank อะไรอย่างเงี้ยส่วนโนมาก็ใช้ปิกาจูนะครับลง rank ครับ ตัวลง rank เหมือนกันนะครับ ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นตัวลง rank ที่แบบมาใหม่เกิดใหม่เพราะแต่เดิมแล้วผมเล่นมิวทูไงแล้วก็ส่วนโนมาเนี่ยเล่นลูคาริโอ Flamethrower ครับเปลี่ยน phase ไป Flamethrower โอ้โหโดนเอลเทลต่อลงมาครับอือหือ บ้าจริงบ้าจริง อะไรเคาน์เตอร์อะไรนี่ส่วนในเคาน์เตอร์กับไปเอาดิมาช้านานกว่าชนะ Flamethrower ไม่โดน Electro Web ไม่โดนนี่เนี่ย Fire Punch ครับแล้วก็ cancel แล้วก็ Flare Blitz เข้าไปติด wall งัดขึ้น anti-air ครับแล้วตามด้วย Flare Blitz อีกทีหนึ่งครับเออรถควบเลย นี่นะตีโอ้โหโดนเตะกากาครับเป็นเตะที่มี armor จริงๆครับเคาน์เตอร์มากันได้อะไรแท้แท็กละนี่เนี่ย Flamethrower ครับตั้งหลังไว้ก่อนแล้วใช้อีวูครับเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตี Electro Web ไม่โดนเขาใช้เคสซิเลียครับเพิ่มเลือดเพิ่มเกครับน่าจะแปลง Sigi Burst แปลงครับ Sigi Burst ครับเรา Flame โอ้โห Flame อืมติดกันครับแล้วก็ Fire Punch Flare Blitz อีกทีนึงอืมจะจับแล้วนี่ Flare Blitz เข้าไปตรงๆครับแล้วก็ Flamethrower โอ้ไม่ได้ครับเขาฝ่าเข้ามาครับมันน่าจะ Flamethrower ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้เรียบร้อยครับอืมเลือดเขาเหลือแค่สิบเอ็ดเองอะเราอุตส่าห์ต่อได้เยอะแล้วนะเนี่ย โอ้โดนนำไปก่อนครับ อืมและอย่างเขาแปลง Sigi Burst ได้เกือบทุกรอบไม่ดิทุกรอบดีกว่าแล้วเราไป Mega ได้ประมาณสักหนึ่งรอบต่อครั้งหนึ่งก็ยากแล้วอะ Flamethrower แล้วก็กันได้เตะลงมาเหรอจับครับเออ นี่ไงกระทืบเข้าไป ยังไง Fire Punch Flare Blitz อืมเหมือนจะรู้แล้วครับแก้วนี้อืมไปครับ Mega ลิซอนเอ็กครับกวาดล่างไม่ได้ครับโอ้โดนไอเวอร์เทลต่อลงมา Thunder Shock แล้วตามด้วย Thunderbolt ครับอะไรอะไรนี่เตะลงไปโอ้ยไม่ได้ครับโดน Volt Tackle ครับโอ้ยเกจะหมดแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น จัดลงไปแล้วตอนนี้ท่าไม่ตายครับ Searing Blaze ได้หรือเปล่า ได้ครับเออ ไม่เสียหายครับ เกือบเสียไปแล้วถ้าไม่ตายฟรีๆครับเมื่อกี้เกมหมดพอดีนะผมรีบกด แอล อาร์ รัวเลย อ่ามาเก็บได้แล้วมาเหลือร้อยห้าสิบเหรอ ตีปกติครับหลอกก่อนเออเออเออ อะไรโอ้ยจับไม่ได้ครับมันกระโดดอยู่ พิกาจูครับไป Sigi Burst อีกแล้วโอ้งานเข้าครับอีวีก็เพิ่มเรื่องเพิ่มแรงโจมตีกวาดล่างไปอย่าเพิ่งเข้ามาโอ้นัสเซลกับนี่นะเตะลงไปกวาดล่างแล้วก็ใส่ลูกอีกทอยครับ หมุน ทุ่มโลกลงไปเหลือสามสิบเหลือทำไมวะเนี่ย Flare ไม่ควรตรงๆโอ้โหติด Iron Tail anti-air ครับแล้วก็ตามด้วย Volt Shock พิษมากันได้ Iron Tail มากันได้เหมือนกัน anti-air เตะยันลงไปครับเรียบร้อยครับโอ้เกือบไปแล้ว <laughs> หนึ่งเท่าแล้วครับ อือ โอ้มันมากรู้สึกมันอัดรัวเหลือเกิน มาต่อที่ final round ครับรอบสุดท้ายครับรอบตัดสินยิง Flamethrower เข้าไป Flamethrower อีกทีนึงเคาน์เตอร์โอ้โหนึกว่าจะทะลุเคาน์เตอร์ครับโดนเต็มๆนะครับ Fire Punch เข้าไปครับอืมโดนเคาน์เตอร์อีกแล้วครับ เหมือนผมต้องระวังเคาน์เตอร์เนี่ยไม่ anti-air ไม่ทันครับ โอ้จะ Fire Punch ครับโดนจับนัสเซอร์ครับอืมแล้วก็ Volt Tackle ครับติด wall อืมติด combo ครับโนไม้นี่อะไรจะกระโดดนี่ Flamethrower ดักไว้ข้างบนแล้วตามด้วยอีวุยครับเพิ่มเลือดเพิ่มแรงโจมตีครับแล้วเขาก็แปลครับ Sigi Burst อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ Flare Blitz เข้าไปครับดักไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเข้ามานะเว้ยอืม Thunderbolt มาครับได้แล้ว Mega ได้ละ อ้าวเซตสิอย่างนี้ ยันลงไปไม่โดนครับเคาน์เตอร์ไม่ถึงนัสเซอร์มาโอ้โหถึงอีกนะโอ้ย Thunderbolt ทับอีกทีหนึ่งครับเหลือสามสิบสองแปลงครับ Mega ที่ตัวเองครับเลือดเพิ่มมาครึ่งหนึ่งเป็นเก้าสิบสองวินครับแล้วก็ Searing Blaze ไม่ได้ครับเขากันอยู่ รีบไปหน่อยครับผมโอ้อัปเปอร์คัตขึ้นแล้วตามด้วย Thunderbolt ครับเหลือห้าสิบสองโอ้เหลือสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สายพันเข้าไปไม่ถึง Air Slash ครับแล้วก็จับอืมไม่ได้ครับติด wall ครับกวาดล่างอีกทีหนึ่งครับด้วยหางอ่ามา เหลือเท่ากันแล้วยิงไฟไปครับกันได้เหรอยิงอีกทีหนึ่ง ยังไงต่อยิงอีกทีหนึ่ง มามายิงอีกทีหนึ่งเตะลงมากันได้ตีไม่ถึงครับตีอีกทีนึงครับเออได้แล้วเรียบร้อยครับโอ้เกือบไปแล้วเกือบแพ้ โอ้ยลุ้นมากครับลุ้นจีก็ จี จี เขารอบนี้สนุกมาก อ๋อ โอ้ยพากย์จนเสียงแห้งเลยโอเคครับคลิปนี้นะครับลิซดอนนะครับก็เป็นฝ่ายชนะปิกาจูนะครับใครที่ชอบแมตช์นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับและโปเกมอนตัวต่อไปนะครับที่ผมจะเล่นตัวต่อไปนะครับก็คือเป็นโปเกมอนที่เลือดร้อนที่สุดเลย ก็เดาเอากันนะครับแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ